วันนี้ผมขอเป็นเสียงให้กับผู้ที่ถูกเอารัดเอาเปรียบ วันนี้ผมขอเป็นเสียงให้กับผู้ถูกกดขี่ วันนี้ผมขอเป็นเสียงให้กับผู้ที่ไม่มีเสียง วันนี้ผมขอเป็นเสียงแห่งสันติภาพ วันนี้ผมขอเป็นเสียงแห่งสติให้กับสังคมไทยและให้กับสังคมโลก วันนี้ผมขอเป็นเสียงให้กับ Palestine สวัสดี สวัสดีผู้ที่รักสันติภาพทุกคน ประวัติศาสตร์การต่อสู้ระหว่างคนอาหรับและคนยิว ยืดเยื้อยาวนานมากว่า 100 ปี ในดินแดนที่มีชื่อว่า Palestine หลายคนกล่าวว่าความขัดแย้งนี้เป็นเรื่องละเอียดอ่อน ความขัดแย้งนี้เป็นเรื่องซับซ้อน ผมไม่เห็นด้วย ใช่ มันซับซ้อนในเรื่องรายละเอียดทางกฎหมายระหว่างประเทศ ใช่ มันละเอียดอ่อน เพราะเป็นเรื่องของอารมณ์ความรู้สึก แต่ไม่ใช่ มันไม่ซับซ้อนในหลักการและเหตุผล มันเรียบง่ายและตรงไปตรงมา คนอาหรับซึ่งอยู่ในดินแดนที่เรียกในปัจจุบันว่า Palestine ถูกยึดแย่งพื้นที่ของตนเองด้วยกำลังและความรุนแรงอย่างไม่เต็มใจ ถูกปฏิบัติอย่างไร้ซึ่งศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ ถูกผลักไสออกจากดินแดนตัวเอง เพื่อสร้างรัฐใหม่ให้กับคนนอก ให้กับคนยิว เมื่อคนอาหรับเรียกร้องเสรีภาพ และเรียกร้องประเทศให้ตนเองบ้าง ก็ถูกปราบปรามริดรอนสิทธิเสรีภาพในการรวมตัวในการแสดงออก เมื่อการเรียกร้องอย่างสันติใช้ไม่ได้ผล บ้างจึงลุกขึ้นใช้ความรุนแรง แต่ก็ถูกตอบโต้จากกองทัพที่มีประสิทธิภาพทางการรบมากที่สุดกองทัพหนึ่งอย่างโหดเหี้ยม และอย่างไม่ได้สัดส่วน ทั้งหมดกระทำด้วยการสนับสนุนจากชาติมหาอำนาจ และจากการเพิกเฉยของประเทศอื่น ย้ำอีกครั้ง และจากการเพิกเฉยของประเทศอื่น Palestine เป็นดินแดนที่อยู่ภายใต้อาณาจักรออตโตมัน ก่อนสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง เมื่ออาณาจักรออตโตมันล่มสลาย Palestine ถูกปกครองโดยอังกฤษ รัฐบาลอังกฤษในขณะนั้นประกาศสนับสนุนให้เกิดการจัดตั้งรัฐใหม่ให้กับคนเชื้อชาติยิว โดยมีเอกสารรับรองที่สำคัญก็คือแถลงการบาโฟหรือ Balfour Declaration ในปี 1917 ซึ่งมีข้อความสำคัญว่า รัฐบาลอังกฤษเห็นด้วยที่จะมีการตั้งชาติใหม่ เพื่อเป็นบ้านให้กับคนยิวบนแผ่นดิน Palestine และจะใช้ความพยายามอย่างสุดความสามารถเพื่อให้วัตถุประสงค์นี้เป็นจริง อาจจะกล่าวได้ว่าแนวคิดไซออนได้รับการตอบสนองจากชาติมหาอำนาจในขณะนั้นแล้ว ข้อสังเกตก็คือในเอกสารฉบับนี้ ไม่มีการกล่าวถึงไม่มีการใช้คำว่าคนอาหรับหรือคน Palestine เลยแม้แต่คำเดียวในแถลงการบาโฟ ทั้งที่ในขณะนั้น มี คน ยิวคิดเป็นเพียง6% ของจำนวนประชากรเท่านั้นและคนอาหรับเป็น 94% ข้อเท็จจริงนี้สอดคล้องกับแนวคิดและสโลแกนของ Zionism ที่เพิกเฉยไม่สนใจต่อการมีชีวิตอยู่ของคนพื้นเมืองใน Palestine สโลแกนนั้น A land without a people for a people without a land แผ่นดินที่ไม่มีผู้คนเพื่อผู้คนที่ไม่มีแผ่นดิน แนวคิดนี้ปฏิเสธการดำรงอยู่ของชนอาหรับพื้นเมือง หลังจากสงครามโลกครั้งที่หนึ่งแนวคิดไซออนได้รับความนิยมมากขึ้นในหมู่ชาวยิว คนยิวเริ่มอพยพย้ายถิ่นฐานมาสู่ Palestine ส่วนหนึ่งเพราะเชื่อในพันธสัญญาทางศาสนา แต่อีกส่วนคือการย้ายฐานด้วยความหวาดกลัวต่อลัทธิต่อต้านรังเกียจยิว หรือ Anti-Semitism ในยุโรป โดยเฉพาะอย่างยิ่งในนาซีเยอรมัน สัดส่วนประชากรชาวยิวใน Palestine สูงขึ้นเป็นลำดับจาก6%ในปี 1917 เป็น18%ในปี 1932 และ31%ในปี 1939 นับจากนั้นเป็นต้นมา Palestine ไม่เคยสงบศึก Palestine ไม่เคยมีสันติภาพที่ยั่งยืนเลยจนถึงปัจจุบัน การต่อต้าน ของชาว Palestine เกิดขึ้นเป็นระยะระยะแต่มาระเบิดขึ้นในปี 1948 ในเดือนพฤศจิกายนปี 1947 ทั้งโซเวียตและอเมริกาสองประเทศมหาอำนาจในขณะนั้น สนับสนุน United Nations General Assembly Resolution 181 หรือต่อมาเรียกกันโดยทั่วไปว่า UNGA 181 อันเป็นการหยุดการปกครองของอังกฤษใน Palestine และรับรองการเกิดขึ้นของประเทศใหม่ที่ชื่อ Israel อาจกล่าวได้ว่า UNGA 181 เป็นสูติบัตรของประเทศ Israel พฤษภาคม 1948 อิสราเอลประกาศอิสรภาพ สิ่งที่ตามมาคือสงคราม นับเป็นสงครามเต็มรูปแบบครั้งแรกในนามอาหรับ Palestine รัฐอาหรับต่อต้านการเกิดขึ้นของ Palestine ของอิสราเอลและพ่ายแพ้อย่างน่าอับอาย ต่อกองทัพที่มีศักยภาพสูงกว่ามากของอิสราเอลที่ได้รับการสนับสนุนจากมหาอำนาจ สงครามและโครงการการยึดประเทศขับไล่ชนพื้นเมืองออกจาก Palestine หรือที่รู้จักกันในนามความบ้าคลั่งนักบ้าในภาษาอาหรับิกหรือ The Catastrophe ในภาษาอังกฤษในช่วงปี 1947 ถึง 1951 ส่งผลกระทบมหาศาล ชาว Palestine บ้านแตกสลายขาดเมืองถูกทิ้งระเบิดถูกยึดบ้านถูกบังคับให้อพยพเมืองทั้งเมืองถูกเข่นฆ่าถูกขับไสให้ออกนอกผืนดินของตัวเอง ไปเป็นผู้ลี้ภัยอยู่ประเทศอื่น ประมาณกันว่าชาว Palestine ประมาณ 700,000 คนกลายเป็นผู้อพยพลี้ภัยกระจัดกระจายตามประเทศและค่ายผู้ลี้ภัยต่างๆในโลกอาหรับ คนเหล่านี้ ส่วนใหญ่ไม่ได้กลับบ้านเกิดของตัวเองอีกเลย 700,000 คนนี้เป็นพ่อเป็นแม่ เป็นพี่เป็นน้องเป็นครอบครัวและเป็นเพื่อนของใครอีกหลายคน พวกเขามีชีวิตมีเลือดเนื้อมีหัวจิตหัวใจ เหมือนกับเราจนถึงวันนี้พวกเขายังไม่ได้รับความเป็นธรรม สงครามความไม่แน่นอนความวุ่นวายความทุกข์ยากคือนิยามของตะวันออกกลางในครึ่งหลังของศตวรรษที่ 20 สงครามสุเอซ 1956 สงครามอาหรับอิสราเอล 1967 สงครามเลบานอน 1982 สงครามคูเวต 1990 สงครามอิรัก 2003 ไม่มากก็น้อยไม่ทางตรงก็ทางอ้อมสงครามเหล่านี้เกี่ยวข้องกับปัญหา Palestine ทั้งสิ้น แม้จะมีความพยายามจากนานาชาติเพื่อสร้างสันติภาพขึ้น ในนามของออสโล Accord ปี 1993 แต่ออสโล Accord ก็ไม่ได้ทำให้อะไรดีขึ้น ในทางการทูตถือว่า Palestine ประนีประนอมมากแล้ว Palestine ยอมรับการดำรงอยู่ของประเทศอิสราเอล แลกกับการที่อิสราเอลยอมรับ PLO ในฐานะองค์กรตัวแทน Palestine อิสราเอลได้พื้นที่ส่วนใหญ่ Palestine ได้สิทธิ์ในการปกครองตัวเองนิดๆหน่อยๆ การยอมรับการดำรงอยู่ของอิสราเอลในฐานะประเทศแลกมาด้วยการแบ่งแยกและกีดกันแลกมาด้วย อิสรภาพในการเดินทาง กำแพงสูงใหญ่ถูกตั้งขึ้นเพื่อแบ่งพื้นที่ของคนยิวและคนอาหรับ จุดตรวจ checkpoint ด่านทหารตั้งเต็มพื้นที่ คนยิวและผู้นำ PA และ PLO ระดับ VIP เดินทางเข้าออกโดยไม่ถูกตรวจสอบ แต่คนอาหรับทั่วไปกว่าจะผ่านด่านกว่าจะได้รับใบอนุญาตนั้นแสนยาก และการตรวจสอบก็ใช้เวลานานและยุ่งยาก ทั้งอาหารหยูกยาสิ่งอุปโภคบริโภคหายากลำบาก และล้วนแต่ต้องถูกตรวจสอบมากมาย ชีวิตพังทลาย พอมาถึงกลางทศวรรษที่ 2010 คน 2 ล้านคนก็อยู่ภายใต้เส้นความยากจนแล้ว ถึงร้อยละ 52 ไม่มีงานทำ พูดอีกครั้งคนครึ่งหนึ่งไม่มีงานทำ มันไม่ใช่แค่สงครามระหว่างรัฐต่อรัฐ ประชาชนในโลกอาหรับที่เหลืออดต่อระบอบที่ไม่เป็นธรรมที่กระทำต่อพวกเขาจากรุ่นถึงรุ่น และต่อผู้นำ Palestine ที่พวกเขาไม่เชื่อถืออีกต่อไป ระเบิดออกมาในนามของอินทิฟาดาหรือ Uprising ในปี 1987 ถึง 1995 ก้อนหินสู้กับรถถัง หนังสติ๊กสู้กับเฮลิคอปเตอร์ มันเป็นการต่อสู้ที่ไม่สมเหตุสมผล เอาเข้าจริงในรอบ100 ปีที่ผ่านมามันไม่มีความสมดุลมันไม่มีความสมเหตุสมผลมันไม่มีความได้สัดส่วนอยู่แล้ว ในอินทิฟาดาครั้งที่1มีคนตายทั้งหมด 1,600 คน ร้อยละ 12 เป็นชาวอิสราเอล ร้อยละ 88 เป็นชาว Palestine ผู้เสียชีวิตส่วนใหญ่ชาวอิสราเอลเป็นเจ้าหน้าที่ขณะที่ผู้เสียชีวิตส่วนใหญ่ชาว Palestine เป็นพลเรือน สัดส่วนเป็นอย่างนี้ทุกครั้งที่เกิดการเผชิญหน้า ความหมดศรัทธาต่อผู้นำกลุ่มเดิมทำให้เกิดผู้นำกลุ่มใหม่อย่าง Hamas ที่เห็นว่ากระบวนการการทูตใช้ไม่ได้ผล การเจรจาอนาคตรัฐ Palestine ที่ได้รับสัญญาไว้จากประชาคมโลกว่าจะเกิดขึ้นหลังจาก ออสโลแอคคอร์ดไม่เคยเกิดขึ้นจริง การใช้ความรุนแรงจึงเกิดขึ้นอีกครั้งในต้นศตวรรษที่ 21 ในนามของอินทิฟาดาครั้งที่ 2 และครั้งนี้รวมถึงกลยุทธ์ใหม่คาร์บอมหรือระเบิดพลีชีพ สิ่งที่เกิดขึ้นในรอบ 3 เดือนที่ผ่านมานับตั้งแต่เดือนตุลาคมปีพ.ศ. 2023 ปีค.ศ. 2023 ไม่สามารถแยกออกจากประวัติศาสตร์ 100 ปีได้ วันนี้ ที่กาซาคือวิกฤตประชาชนไม่มีข้าวกินประชาชนไม่มีน้ำดื่มไม่มีบ้านคลุมหัวรถบรรทุกที่ลำเลียงอาหารเข้าไม่ได้ท่าเรือถูกปิด2 ใน 3ของโรงพยาบาลปิดทำการแห่งที่เหลืออยู่กำลังไม่พอ โรงผลิตน้ำดื่มขาดพลังงานไม่สามารถเดินเครื่องได้อาหารไม่เพียงพอและราคาแพง และต่อให้คุณมีเงินเก็บเพียงพอคุณก็ไม่สามารถซื้ออาหารได้เพราะตู้ ATM ไม่มีเงินเหลือให้กด นี่ไม่ใช่ผลพวงของสงครามแต่นี่คือความจงใจของรัฐบาล Israel ทำไมผมถึงต้องมาพูดวันนี้ ผมไม่ใช่คนมุสลิมผมไม่ใช่คนอาหรับผมไม่ได้นับถือศาสนาอิสลาม แต่เพื่อนมนุษย์กำลังตายทุกวันที่กาซา ไม่ได้ตายจากภัยธรรมชาติแต่ตายจากการกระทำของมือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเอง ผมต้องการเห็นสันติภาพ และผมตระหนักดีว่าสันติภาพในตะวันออกกลางจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยหากสิทธิ์ของคนอาหรับใน Palestine ไม่ได้รับการยอมรับ พูดอย่างนี้ไม่ได้ต่อต้านยิว กลับกัน ผมรู้สึกเห็นอกเห็นใจชาวยิวที่ถูกกระทำอย่างโหดเหี้ยม ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง และความเห็นอกเห็นใจที่เพื่อนมนุษย์มีให้กับชาวยิวก็เป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จในการสร้างชาติ Israel ความโหดเหี้ยมจากประวัติศาสตร์นั้นเราเรียนรู้เพื่อตระหนัก เราเรียนรู้เพื่อป้องกันไม่ให้มันเกิดขึ้นอีกในอนาคต อย่านำความโหดร้าย กระทำต่อเพื่อนมนุษย์ชาติอื่นอีกเลย อย่าให้ชาว Palestine เป็นเหยื่อของเหยื่อ วันนี้ชาว Palestine ควรมีสิทธิ์ได้ประเทศของตนเองเหมือนครั้งหนึ่งที่คนยิวได้รับสิทธินั้น ไม่ยากไม่ซับซ้อนตรงไปตรงมา ขอส่งกำลังใจให้กับชาว Palestine ที่กำลังต่อสู้กับความหิวโหย และชีวิตที่โหดร้าย ขอส่งกำลังใจเช่นกันให้กับครอบครัวของชาว Israel ที่เสียสมาชิกในครอบครัวจากเหตุการณ์เมื่อเดือนตุลาคมปีที่แล้ว ผมขอจบการนำเสนอด้วยคำพูดของเดสมอนด์ ตูตู้นักต่อสู้เพื่อสิทธิมนุษยชนและนักต่อต้านการเหยียดเชื้อชาติสีผิว ถ้าคุณเป็นกลางในสถานการณ์ที่อยุติธรรม คุณกำลังยืนข้างผู้กดขี่ ถ้าช้างเอาขาเหยียบหางหนูไว้ และคุณบอกว่าคุณเป็นกลาง หนูคงไม่ซาบซึ้งกับความเป็นกลางของคุณเท่าไหร่ แด่สันติภาพและความเป็นหนึ่งเดียวกันของมนุษยชาติขอบคุณครับ